เคยพูดแล้วว่าแรงมาก
อืม
แล้วก็มีแรงชนิดที่ว่า พระ ใหญ่ๆมียศใหญ่ๆมีภรรยาซุกอะไรแบบนี้เลยแหละหมอดูเผยแพร่ศาสนานะบอกให้ไปไหว้พระวัดนั้นพระวัดนี้ทำบุญถวายสังฆทานสวดมนต์บทไหนอันนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่หลักเลยแหละ
อืม
แต่ปายก็ไม่อยากให้บวชนะอยากให้สอนคนเยอะๆนะ
อืมอ๋อ
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นพระปายคิดว่า ไม่ควรที่จะสอนคนในวิธีแบบนี้
อืม
แต่วิธีแบบนี้เข้าถึงคนได้เยอะมาก
อืม
เผยแพร่ศาสนาได้ดีมากอาจจะได้บุญมากกว่าไปบวชพระเหลืองอีก
อ่า อืม
อันนี้คือสิ่งที่หมายพูดแต่ถามว่า
สืบเสาะเจาะข่าวครับผู้ชมก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องเอ่ยคำแรกนะผู้ชมสวัสดีปีใหม่ 2025 2568 ปีนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปีงูไฟน้องอามหรือว่างูพิษคืองูเล็กอ่ะเป็นปีงูเล็กนะคุณผู้ชมก็คือต้องบอกว่า
อืม
เป็นปีอีกปีหนึ่งเชื่อว่าจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชม และน่าสนใจเนี่ยอีกมากมาย แต่ก่อนไปลงลึกกันคุณผู้ชมเนี่ยก็คือต้องบอกก่อนว่ามีโอกาสได้พูดคุยกับหมอปลายนะคุณผู้ชมว่า ปีที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยว
หมอปลายนะไม่ใช่หมอปลานะ
หมอปลายเดี๋ยวไปเข้าใจหมอปลายพายกระซิบเดี๋ยวไปเข้าใจว่าเป็นหมอปลาไม่ใช่นะฮะหมอปลาย
หมอปลายหมอปลายพายกระซิบ เออ
เนี่ยทิ้งนะน้องอามบอกว่าปีนี้เนี่ย จะเป็นอีกปีหนึ่งที่น่ากลัวมาก
คือเขาทำนายไว้ใช่ไหมตามคำทำนาย
ทำนายไว้ ทั้งภัยพิบัตินะ ทั้งโรคระบาด การเมือง เศรษฐกิจ ข่าวที่เราเห็นในปีนี้เนี่ยว่ามันร้อนแรงแล้วใช่ไหมน้องอามว่าดาราคนมีชื่อเสียงเนี่ย ตบเท้าเข้าคุกเนี่ยเยอะ หมอปลายบอกว่าปีหน้าฟ้าใหม่ ดุเดือดกว่าเดิมแล้วก็มีการพูดถึงเนื่องจากว่าเราเนี่ยน้องอาม ตามในเรื่องของ ศาสนาเยอะมากใช่ไหม
อืม
ปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็เท้าความแล้วก็เล่าให้ หมอปลายเนี่ยฟังตั้งแต่เรื่องเชื่อมจิตยาวมาถึงเรื่องของคนตื่นธรรม ตอนนี้นะวันนั้นนะน้องอามที่เราปล่อยเทปทนายนันชัยไปนะ
โอ้โหบอกเลยว่าสนั่นโซเชียลนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์กันในหลากหลายแง่มุมเหมือนกันนะคือในมุมมองของทนายอนันต์ชัยเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงจะได้ฟังได้ดูกันไปแล้วนะครับที่สืบเสาะเจาะข่าวเราไปสัมภาษณ์คือก่อนหน้านี้
โอ้โห อืม อืม
ทนายอนันต์ชัยแกโพสต์ใช่ไหมโพสต์ถึงประเด็น
อืมโพสต์ก่อน
ฆราวาสสอนธรรม
อืม
สอนธรรมผิดอะไรแบบนี้ซึ่งเราก็พอจะเข้าใจได้แหละว่าหมายถึงใคร
อืม อ่า
นะแต่ว่าในเทปรายการเนี่ยทนายอนันต์ชัยแกไม่ได้พูดชื่อนะครับแต่คนที่ฟังดูก็ย่อมรู้ได้ว่าคือใครนะแล้วพอลงไปก่อนปีใหม่ไม่กี่วันโอ้โห
อ่า อืม อืม
กลายเป็นประเด็นที่ต้องเข้าใจว่ากระแสอาจารย์เบียร์นี่อย่างที่ผมบอกว่าแรง
อืม
และทนายอนันต์ชัยกับท่านมหาหมีเนี่ยคือเฉพาะทนายอนันต์ชัยเนี่ย
อ่า
แรงมากแรงพอกับอาจารย์เบียร์แหละถ้าใครไปฟังอ่ะคือก็ไม่คาดคิดเหมือนกันนะว่าแกจะ
อืม โอ้ อืม
เต็มที่จัดเต็มขนาดนี้
อ่าเต็มเหนียวอ่ะ อืม
ก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงใน
อ่า
หลายๆประเด็นแต่
อืม
หลักๆก็คือเรื่องของการสอนผิด
อืม
นะในมุมมองของเขาอะนะของมูลนิธิทนายกองทัพธรรมนะของท่านมหาหมีของทนายอนันต์ชัย
อ่า
ในมุมของการสอนผิดใช่ไหมล่ะคือเหมือนก็มีเหมือนมีการเอาไปเปรียบเทียบกับเชื่อมจิตแต่เชื่อมจิตเนี่ยจะชัดเจนกว่า
อืม อ่า
แต่อาจารย์เบียร์เนี่ยอาจจะผิดในบางประเด็น
อืม
นะแล้วก็อาจจะด้วยคำที่คือสไตล์แกอะมึงกูใช่ไหมก็หลายคนก็อาจจะไม่ชอบ
อ่า อืม
หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือทนายอนันต์ชัยแล้วแหละ
อ่า
เพราะว่าก็เหมือนจะใช้คำว่าเปิดศึกก็ได้นะ
อืมโอ้โหมัน
เปิดศึกท้ารบกันส่งท้ายปีเลย
โอ้โห
และ ชาวเน็ตก็ดีแฟนคลับอาจารย์เบียร์ก็ดีลูกศิษย์ก็ดี
โอ้ อ้าว
ยั
ยับจริงยับมาก
บเลย บางคนบอกว่าเลิกติดตามผมกับพี่กายเนี่ยก็
อืม
ได้คุยกับทนายอนันต์ชัยนะตั้งแต่ก่อนจะสัมภาษณ์แล้ว
อ่า อืม
ว่าทัวร์มาแน่
ทัวร์มาแน่
ทัวร์ลงยับแน่ แกก็บอกตรงๆว่าแกไม่แคร์
อืม
ใช่ไหมแกก็บอกเลยว่า
เดี๋ยวก็ยืนยันในคลิปด้วยนะ
แกไม่แคร์แกไม่ได้ทำเพื่อใครแกทำเพื่อพระศาสนาแกใช้คำนี้นะและที่อย่างที่ทุกคนเห็นแล้วว่า
อืม อืม
คือในเมื่อมันมีการออกมาโต้กัน
อืม
ถูกไหมครับออกมาโต้กันเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย ทางออกที่ดีที่สุดของเรื่องทั้งหมดจากที่เราไปสัมภาษณ์มาเนี่ยก็คือการที่ให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาคุยกัน
อืม ตั้งโต๊ะเลยเนาะแล้วมาเจรจาคุยกัน
เหมือน ดร.ณัฐจำได้ไหมครับเหมือนตอนดร.ณัฐที่เราไปสัมภาษณ์ดร.ณัฐเองเนี่ยก็ติดต่อเรามา
อืม อืม
ว่าตรงนี้มันไม่ใช่นะตรงนี้ตรงนี้อย่างนั้นนะ
อืม
ใช่ไหมเราก็เลยไปสัมภาษณ์อยากรู้ในมุมมองของเขาดร.ณัฐก็ทัวร์ลงเหมือนกัน
โอ้โหแล้วก็หนักเหมือนกัน
นะมาออกรายการนี่ทัวร์ลงหมด
เละหมด
เป็นเพราะอะไร ไม่รู้เหมือนกัน
ผมว่าเป็นเพราะรายการปะเนี่ย
คือก็เราก็ไปสัมภาษณ์พอได้มาอีกแง่มุมหนึ่ง
เออ
ครูนัทดร.ณัฐก็แรงพอๆกับทนายอนันต์ชัยนะ
อืม
แรงเลยตอนนั้นเนี่ยแรงเลยเป็นประเด็นของพุทธวจนะ
แรงเหมือนกัน อ่าพุทธวจนะ
พอเราสัมภาษณ์ดร.ณัฐเสร็จเราก็ไปสัมภาษณ์อาจารย์เบียร์ต่อ
อืม
ใช่ไหมครับจนทั้งคู่เนี่ยก็ได้ไปดีเบตกันไปดีเบตบนโต๊ะกันแล้วก็จบกลายเป็นพี่น้องกันไป
อ่า อ่า
นะ
ตอนนี้ก็จบเลยนะไม่มีการพูดถึงแล้วก็พาดพิงกัน
คือตอนนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนก็คาดหวังไปในมุมมองนั้น
อืม
ในแนวทางนั้นที่จะให้ทางกองทัพธรรมก็ดีนะทนายอนันต์ชัยท่านมหาหมีหรืออาจารย์เบียร์
อืม
มาพูดคุยกัน
อืม
ผิดตรงไหนอะไรยังไงแต่ไม่รู้นะว่าจะ สไตล์ทนายอนันต์ชัยแกเนี่ย
แต่ล่าสุดเหมือนอาจารย์เบียร์พูดในไลฟ์สดใช่ไหมเหมือนว่าจริงๆเนี่ยควรมาแบบพูดคุยกันอย่าเพิ่งตัดสินตัวอาจารย์เบียร์นะผู้ชมแค่คลิปสั้นๆที่เขาตัดมาก็ต้องดูว่าจะได้เจอกันไหมเพราะแรงทั้งคู่นะบอกตรงๆเลยคุณผู้ชมว่า
โอ้โห
คือมันการเป็นการเปิดปีได้แบบโหดมาก
ใช่มันก็ส่งท้ายปีไปเลยอะแล้วข้ามปีมาก็ยังระอุอีก
มัน ข้ามปีก็ยังไม่จบไง ซึ่งคุยกับ ทนายอนันต์ชัยนะผู้ชมนี้คุยกันหลังไมค์เอามาเล่าให้ฟังกันสักนิดหนึ่ง คือที่ทนายอนันต์ชัยเนี่ยท่านออกมานะคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่า จะออกมาทำไม
อืม
ถึงออกมาพูด ทนายอนันต์ชัยเนี่ยเล่าให้ผมฟังนะคุณผู้ชมคือทนายอนันต์ชัยเนี่ยบอกว่า ไม่อยากให้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนว่า2มาตรฐานคือทนายอนันต์ชัยมีการเปรียบเทียบกับตอนเชื่อมจิต
อืม
คือตอนนั้นเนี่ยออกมาเพราะมันโอเคมันถึงเวลาแล้วคือเขาเรียกว่าฝีมันใกล้แตกแล้วอะก็ต้องออกมา
อืม
ทีนี้พอในมุมมองของ เรื่องอาจารย์เบียร์บ้าง พี่เปียกเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่า ถ้ามันคล้ายๆกันหรือว่ามาตรฐานเดียวกัน มันก็ต้องออกมาเพราะต้องบอกว่าที่ออกมาเนี่ยผู้ชมไม่ใช่เพราะใครนะครับแต่เพราะพุทธศาสนาหรือว่าคำสอนของพระพุทธองค์ก็คือพระพุทธเจ้านี่แหละเพราะทนายอนันต์ชัยเนี่ยก็เลยเล่าว่าออกมาเนี่ยก็เพราะสาเหตุนี้ ส่วนจะมีอย่างอื่นไหมเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องติดตามดูเพราะตอนนี้เนี่ยเรื่องมันอีลุงตุงนัง
อืม
เรื่องเงินบริจาคก็ยังอยู่นะยังค้างอยู่นะคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ย
ไอ
คนก็จับตาดูกัน
ไอเรื่องเงินบริจาคเนี่ยใช่ไหมครับในสิ่งที่ทนายอนันต์ชัยได้ให้สัมภาษณ์เนี่ย
อืม
ทนายอนันต์ชัยก็มีการพูดเหมือนกัน
อ่า
นะเปรียบเทียบกับ สิ่งที่ฆราวาสสอนธรรมทำ
อืม
คือก็มีการเปิดรับบริจาค
อืม
ไม่หยุดเลย
อืม
ใช่ไหมแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยทำมูลนิธิมาไม่เคยรับเงินบริจาคแม้แต่บาทเดียว
อืม
นะการทำเพื่อสาธารณประโยชน์เนี่ยไม่ควรที่จะรับบริจาค
อืม
หลังจากที่ทนายอนันต์ชัยพูดนี้ไปคนที่ เป็นห่วงแล้วก็แสดงความกังวลกับอาจารย์เบียร์มากสุดก็คือทนายพัฒน์
อืม อ่า
นะทนายพัฒน์ถือว่าทนายเมียหลวงเนี่ยนะครับก็มีการไลฟ์สดทาง
อืม
TikTok กับคุณแพรรี่นะ
อืม
ทั้งคู่เนี่ยเห็นตรงกันว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่น่ากังวล
อืม
แล้วก็มีความเสี่ยง ในการที่เปิดรับบริจาค นะคือชื่อบัญชีก็เป็นคนในครอบครัวของอาจารย์เบียร์เอง
อืม
มันก็เหมือนว่าเป็นการมาถือเงินไว้
อ่า
ใช่ไหมครับแม้ว่าอาจารย์เบียร์จะถวายวัดไป
อืม
นะทำในสิ่งที่บอกไปก็ตามแต่ว่ามันก็จะเป็นที่คอรหา
อืม
นะจนกระทั่งจะมีการเปิดมูลนิธิอะไรต่างๆเนี่ยตามมาใช่ไหมล่ะแต่ก็มันก็
อ่า
พูดยากอะเนอะ
คุณแพรรี่ก็ห่วงเลยนะ
มันเป็นสิ่งที่คือเพราะว่าในอดีตเนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างพระเถระพระ
อืม
ดังๆนะ ส่วนมากเนี่ยก็จะมาตกม้าตายเพราะเรื่องเงินเงินทองทอง
สิ่งเรื่องนี้คือเป็นเรื่องที่อันตรายมากที่สุด
แม้ว่าเราจะทุกบาททุกสตางค์เราจะโปร่งใสใช่ไหมครับแต่ว่ามันเล็ดลอดหายไปแม้กัน5
อืม อืม เออ
บาท10 บาท
มันก็เงินอะ
หลักร้อยเนี่ยมันก็เป็นเรื่อง
อืม อืม
แล้วคนที่ไม่ชอบเราเนี่ย เขาหยิบมาเล่นได้ตายเลย
เขาแทงกันแบบเขาขอพลาดนิดเดียวอ่ะมันพลิกเลยนะคุณผู้ชมเรื่องเงินเงินทองทองอย่างที่เห็นนะปีก่อนเนี่ยโอ้โห
อืม อืม
เละเทะกันเพราะเรื่องเงินทั้งนั้นนะคุณผู้ชมก็
อืม
อาจารย์เบียร์ก็ถือว่าปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องคนที่สนใจเหมือนเดิมปีก่อนเนี่ยทั้งปีนะอาจารย์เบียร์เนี่ยคุณผู้ชมพระต้องออกมาพระก็ออกมาพูดเป็นระดับพระอาจารย์คือเป็นครูบาอาจารย์ทั้งนั้นนะคุณผู้ชมปีก่อนที่ออกมาเนี่ยปีนี้ท่านก็ยังออกกันมาอยู่
อืม
โหล่าสุดไปเห็นท่านพระมหาวัฒนาเนี่ยโพสต์น้องอาม
อืม
เหมือนมีการเปรียบเทียบก็คือตัวท่านเนี่ยกับท่านพระมหาอุเทน
อืม
ใครเนี่ยหล่อกันเนื่องจากว่าพระมหาอุเทนน่าจะมีการพูดเนี่ยพาดพิงไปที่พระมหาวัฒนาอะไรแบบนี้นะคุณผู้ชมอันนี้คือพระระดับอาจารย์นะก็บอกว่าเดี๋ยวตามกันต่อยาวๆเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องไปพูดคุยกับอาจารย์เบียร์ด้วย
อืม อืม
ในมุมมองที่มันเกิดขึ้นแต่ทีนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ฟังคนนี้คือต้องบอกก่อนปีก่อนเนี่ยน้องอามคือหมอปลายเนี่ย คือเป็นหมอดูใช่ไหมและอาจารย์เบียร์เนี่ยมีประเด็นกับหมอดูแต่วันนี้กับสิ่งที่หมอปลายได้พูดหรือว่าเล่าให้เราฟังนะคุณผู้ชมในมุมมองที่ถ่ายทอดว่า
อืม
กับเรื่องราวของคนตื่นธรรมเนี่ยในมุมมองที่หมอปลายเนี่ยถือว่าเป็นหมอดูคือเป็นระดับท็อปของประเทศเราอ่ะผู้ชม
เออเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหมอดูมักจะไม่ชอบอาจารย์เบียร์เพราะเหมือนกับว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยไป
ไปพูดมาว่าตายเป็นเปรตอะไรเงี้ย
เหมือนแบบ ไปทำให้คนตื่นรู้อย่าไปเชื่อหมอดูเลยหมอดูหมอเดาเลยอะไรอย่างนี้หมอดูก็เลยไม่
หมอดูตกตายเป็นเปรตทุกคนอะไรแบบนี้ที่เป็นคำนี้ก็เป็นประเด็นนะผู้ชมมีการดีเบตเกิดขึ้นด้วย วันนี้หมอปลายพูดดีคุณผู้ชมคือหมอปลายเนี่ยบอกเลยว่า สิ่งที่อาจารย์เบียร์เจอนะเจอกับหมอดูนะที่เกิดขึ้นเมื่อปีก่อนๆนะผู้ชม เมื่อปีก่อนๆเนี่ยคือหมอปลายบอกนะผู้ชมว่า สิ่งที่ไปเจอเนี่ยกับหมอดูกลุ่มนี้เนี่ย คือกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะเป็นหมอดูที่แบบว่า คือไม่นิ่งอ่ะคือเหมือนเป็นหมอดูที่อาจจะมีได้รับผลกระทบกับสิ่งที่อาจารย์เบียร์ไปเจอแต่ยังมีหมอดูอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม
คือหมอดูพวกนี้ เขาโอเคกับสิ่งที่อาจารย์เบียร์ออกมาพูดมากนะ
อืม
คือต้องบอกว่าอย่างสิ่งที่อาจารย์เบียร์ออกมาพูดคุณผู้ชมจะรู้ว่าก็ยึดตรงเนี่ยตามพระไตรปิฎกหมอดูบางคนนะคุณผู้ชมหรือว่าหมอดูบางกลุ่มเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าเขาตื่นตัวแล้วมาศึกษาพระไตรปิฎกมากขึ้นอย่างที่เราทราบอ่ะหมอปลายอ่ะเคยบวชนะบวชมาพอสมควรเลยคุณผู้ชมแล้วหมอปลายก็เล่าให้เราฟังว่า เขาเนี่ยเป็นคนหนึ่งคนนะที่เป็นหมอดูแล้วก็มีการศึกษาพระไตรปิฎกเนี่ยอย่างถ่องแท้ คือหมอปลายมีการยกตัวอย่างคุณผู้ชมว่าคือหมอปลายเนี่ยนะคือถ้าแบบว่าคนมาปรึกษาเนี่ยอย่างน้องอามเนี่ยอยากได้โชคลาภโชคชะตาโอเคจะให้บอกว่าไปไหว้เทพ
อืม
อันนี้มันจะได้กว่าแต่ถ้าแบบว่าเฮ้ยศรัทธาความเชื่อหรือว่าสัจจะความจริงอ่ะ ให้ไปไหว้พระอันนี้คือมุมมองของหมอปลายนะผู้ชม
อืม
ที่ถ่ายทอดมาอย่างเรื่องคนตื่นธรรม หมอปลายเนี่ยบอกว่าโอเคที่ออกมาแต่หมอปลายติดอยู่นิดเดียวอันนี้เป็นประเด็นนะผู้ชมติดอยู่นิดเดียวกับสิ่งที่อาจารย์เบียร์สอน คือเรื่องอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมก็คือเรื่องที่ว่าบางทีเนี่ยอาจารย์เบียร์อาจจะใช้คำพูดที่ว่า ถ้าเถียงกูเนี่ยเท่ากับเถียงพระพุทธเจ้าหรือว่าท่านพระพุทธเจ้าเป็นคนพูดคือหมอปลายกำลังมองว่าเรื่องนี้เนี่ยคืออยากให้อาจารย์เบียร์เนี่ยลดคำพวกนี้เนี่ยลงมาหน่อยแต่กับสิ่งที่ หมอปลายท่านเห็นนะก็คือเห็นกับสิ่งที่อาจารย์เบียร์เนี่ยสื่อสารมานะผู้ชมคือหมอปลายเนี่ยโอเคนะคือโอเคกับการสอนเนี่ยของอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมมันทำให้สังคมไทยเราเนี่ยหรือว่าชาวพุทธอย่างเราเนี่ย ตื่นตัวในเรื่องการศึกษาพระไตรปิฎกมากขึ้นพอเราตื่นตัวปุ๊บ มันคืออะไรน้องอาม คือเราเนี่ยก็จะตื่นรู้และก็จะทันเกมของพวกมิจฉาชีพไง
อืม อืม
ที่เอาพวกคำสอนที่ไม่จริงบ้างคำสอนแบบที่พระพุทธองค์ไม่เคยสอนบ้าง
อืม
มาหลอกเราพอเราตื่นรู้ตื่นธรรมมันก็เลยเหมือนว่าเราเนี่ยสามารถทันเกมพวกนี้ได้อันนี้คือมุมมองที่หมอปลายเนี่ยผู้ชมได้ถ่ายทอดออกมา
อืม อืม
เราลองไปฟังเสียงดูหน่อยฮะเราอย่างเรื่องเชื่อมจิตเรื่องอะไรเงี้ย
โหดมาก
คือยาวมาแล้วก็มาเจอปรากฏการณ์ของคนตื่นธรรม
ค่ะ
ในปีหน้าเนี่ยครับพี่ปาย
อืม
เรื่องวงการพระเนี่ยมันจะร้อนแรงกว่าเดิมไหมอ่ะ
เคยพูดแล้วว่าแรงมาก
อืม
แล้วก็มีแรงชนิดที่ว่า พระ ใหญ่ๆมียศใหญ่ๆมีภรรยาซุกอะไรแบบนี้เลยแหละ
โอ้โห ยังไม่ข่าวระดับประเทศเลยนะฮะ
คือก็เข้าใจนะว่าข่าวพวกนี้มันกระทบทำให้คนไม่อยากเข้าวัด
<laughs> อืม
ใช่
อืม
ก็กราบพระไม่ลงมันก็จะมีเรื่องพวกนี้อยู่แต่พระดีๆก็ยังมีนะคะ
อืม อืมแล้วทีนี้คือพี่ปายเนี่ยทราบว่าดีเคยบวชมาตอนนี้หมอดูกับพระไตรปิฎกแต่ก่อนมองว่าเป็นเส้นขนานตอนนี้เหมือนว่าหมอดูกับพระไตรปิฎก
ค่ะ อ่า อืม ค่ะ
จะไปด้วยกันได้แล้วในมุมมองของพี่ปายมองยังไงตรงนี้
จริงๆไปจบป.เอกพระไตรปิฎกนะ
อืม
เพราะฉะนั้นว่ามองว่ามันคือการใช้ชีวิตร่วมกัน
อืม
ไม่ได้มองว่ามันคือสิ่งที่เป็นคู่ขนานมันไม่สามารถบรรจบกันได้
อืมอืม
หมอดู เอาพูดแบบทั่วไปมีวิชาหรือไม่มีวิชาก็ไม่รู้แต่หมอดูคือจิตแพทย์
อืม
หมอดูคือคนให้คำแนะนำในเรื่องของการใช้ชีวิตสอนให้ปล่อยวางสอนให้ไปปล่อยปลาสอนให้ถือศีลหมอดูก็เผยแพร่ธรรมเหมือนกัน
อืม
ไม่ใช่หมอดูจะบ้าบออะไรซะทุกกรณีมันก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นก็มองว่า
อ่า อืม
หมอดูเผยแพร่ศาสนานะบอกให้ไปไหว้พระวัดนั้นพระวัดนี้ทำบุญเอ่ยถวายสังฆทานสวดมนต์บทไหนอันนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่หลักเลยแหละ
อืม
ของหมอดู
อืมแล้วเกี่ยวกับปรากฏการณ์คนตื่นธรรมใช่ไหมครับคนตื่นธรรมจะแบบว่าจะกับหมอดูอะไรเงี้ยในมุมมองของพี่ปายมองเรื่องของคนตื่นธรรมเป็นไงที่เป็นโอ้โหทำให้คนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตื่นตัวมากขึ้น
คือจริงๆไปชอบนะไปดูแล้วไปก็ชอบอาจารย์เบียร์นะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่กล้าสู้กล้าชนแล้วก็กล้าที่จะออกมาจัดการกับสิ่งที่มันดูไม่ถูกต้อง
อืม อืม อืม
คืออาจารย์เบียร์อาจจะไปเจอหมอดูที่มันไม่ค่อยปกติ <laughs> เราต้องพูดแบบนี้คือด้วยอาการที่ไม่ปกติเราเห็นกันเองเราก็แค่บอกอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ เออเออเออ
คือไปเจอแบบนั้นยังไง มันก็หาข้อที่มันว่ามันใช้ชีวิตร่วมกันได้ลำบาก
อืม
แต่ถ้าอาจารย์เบียร์ได้ไปสัมผัสกับหมอดูที่เขาใช้ชีวิตจริงๆแล้วเป็นหมอดูจริงๆอาจารย์เบียร์จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้ต่างกับคำสอนที่อาจารย์พูดแต่ทีนี้มันมีเรื่องของธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็เลยทำให้หมอดูดูเป็นคนเห็นแก่ตัวทำเพื่อหาเงิน
อืม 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 อืม
แต่คนฝั่ง พระพุทธศาสนาถามหน่อยว่าถึงเวลาหาเงินแล้วเอาเงินไปไหน ก็ต้องหาไหมกฐินเอ่ยปีใหม่เอ่ยวันนู่นวันนี่ก็ต้องมีกฐินก็ต้องมีการรวบรวมเงินอยู่ดีสร้างวัดสร้างอะไรคือทุกอย่างเนี่ยมันรวมกลุ่มก้อนเข้าอยู่ด้วยกันอยู่แล้วอาจารย์เบียร์ควรที่จะมองอะไรที่มันกว้างกว่านี้หน่อย
อืม อืม อืม
ด้วยความรู้สึกไปนะ ชื่นชมเก่งแต่อยากให้มองในอีกหลายๆอาชีพซึ่งแต่ละคนเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตโดยวิธีการที่แตกต่างกันไม่ได้มีวิธีเดียวแล้วก็พระไตรปิฎกเนี่ย
อืม
โอเคเราเชื่อได้ไปก็เรียนพระไตรปิฎกเราก็ยึดถือจากพระไตรปิฎกแต่มันก็ไม่ใช่คำพูด 100% จากพระพุทธองค์
อืม
100% เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้อาจารย์เบียร์เพลาๆคำว่าพระพุทธองค์หน่อยเหอะขอร้องคำนี้คือแบบพระไตรปิฎกคือพระไตรปิฎกพระพุทธองค์คือพระพุทธองค์
อืม <laughs> อืม อืม
ไม่ใช่ว่าเถียงกับอาจารย์เบียร์คือเถียงกับพระพุทธองค์อะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะ
อ่า ครับ
คือไม่ค่อยอยากให้เป็นแบบนี้อยากให้อาจารย์เบียร์แบบได้สอนคนไปนานๆน่ะได้สวดมนต์ได้ทำนู่นทำนี่มารู้สึกว่า
อืมอืม
happy แล้วอีกอย่างหนึ่งพระได้กระตุ้นตัวเองด้วยว่าเฮ้ยหน้าที่ของพระต้องเทศแต่ทำไมปล่อยให้คนตื่นธรรมต้องมาเทศแทนเนี่ย
อืมแสดงว่าปีหน้าเรื่องของศาสนาเนี่ยก็ยังร้อนแรง
ร้อนค่ะ
แล้วเรื่องแบบว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยกับข้อพิพาทในตัวของอาจารย์เบียร์ครับพี่ปายคืออาจารย์เบียร์เนี่ยต้องวิตกกังวลไหมเพราะตอนนี้โอ้โหคือแน่นอนคนชอบเยอะ
อืม เออ ค่ะ
คนไม่ชอบก็มาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยในมุมมองคือ
ก็เยอะเหมือนกันใช่
ในตัวอาจารย์เบียร์เนี่ยว่าจะต้องรอไปถึงไปตอนบวช
อืม
แล้วจะจบไหม
จะบวชไหมอะ <laughs> ใจปายก็ไม่อยากให้บวชนะอยากให้สอนคนเยอะๆนะ
<laughs> อืมอ๋อ
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นพระอะปายคิดว่า ไม่ควรที่จะสอนคนในวิธีแบบนี้
อืม
แต่วิธีแบบนี้เข้าถึงคนได้เยอะมาก
อืม
เผยแพร่ศาสนาได้ดีมากอาจจะได้บุญมากกว่าไปบวชพระเหลืองอีก
อ่า อืม
อันนี้คือสิ่งที่ปายพูด
อืมนี่ก็
ก็เห็นด้วยใช่ไหม
เห็นด้วยเห็นด้วยเลยเห็นด้วยเลย
ภาพรวมก็คือสรุปก็คือโอเคอ่ะ
โอเคเลย
ไม่ได้ไม่ชอบอะไรนะก็เป็นในมุมมองของหมอปลายเขา
ใช่ นิดเดียวนิดเดียวเออแล้วหมอปลาเนี่ยก็ฝากเตือนนะผู้ชมปีนี้เนี่ยเดี๋ยวทิ้งท้ายให้หน่อยก็คือเรื่องของบ้านเมืองเราก็อย่างที่ทราบว่า ปีก่อนมันร้อนแรง ปีนี้เนี่ยมันร้อนแรงกว่าเดิมแล้วก็สิ่งที่หมอปลายเน้นที่สุดนะในปีนี้เนี่ยคุณผู้ชม2เรื่องนะ เศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยปีนี้คุณผู้ชม วิกฤตนะน้องอาม
อืม
ใครที่เป็นเหมือนว่าเจ้าของธุรกิจเอ่ยหรือว่าเป็นเหมือนพวกที่แบบว่า มีสตุ้งสตังอยู่แล้วเป็นเจ้าของกิจการอ่ะคุณผู้ชม อันเนี้ยจะเหนื่อยหน่อยนะแต่คนที่จะ work นะก็คือลูกจ้าง คนที่เป็นประเภทลูกจ้างเนี่ยจะโอเคเลยแล้วก็จะเหมือนว่าการหน้าที่การเจริญเติบโตหน้าที่การงานอ่ะจะดีขึ้น อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมอันนี้ผมบอกเลยว่า มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวและเราต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วก็ save ตัวเอง โรคระบาด อย่างที่ทราบคุณผู้ชมย้อนไปโควิดนะน้องงาม
อืม
หนักมากนะ
อันนี้หมอปลายก็พูดถึง ก็ตรงกับหมอบีนะ
โรค ตรงนั้นใช่ไหม
หมอบีก็พูดถึงเรื่องโรคระบาด
เนี่ยโรคระบาดเนี่ยคุณผู้ชม มันเป็นสิ่งที่มันน่ากลัว
อืม
และเรายังไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่โรคระบาดมันเข้ามาเนี่ย มันมาจากธรรมชาติ หรือว่ามนุษย์เนี่ยมันเป็นคนสร้างขึ้นมา อันนี้ต้องระวัง และอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถป้องกันได้น้องงาม อันนี้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติก็คือภัยพิบัติ อย่างที่เราทราบว่าโอ้โหช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเดี๋ยวร้อนบ้างจู่ๆก็ร้อนหน้าฝนก็มาร้อน หน้าร้อนก็ฝนตกอะไรแบบนี้เนี่ย หมอปลายบอกว่าในช่วงมีนาหรือว่าช่วงแบบว่า เมษาเงี้ย ช่วงนั้นเนี่ยที่เป็นอากาศร้อนจัดๆจะกลับกลายเป็นฝนตกหนักเฉยเลยอันนี้ในมุมมองของหมอปลายเล่าให้ฟังนะคุณผู้ชม
อืม อืมอากาศแปรปรวน
อากาศแปรปรวนคือต้องเป็นสิ่งที่ถือว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เราอาจจะต้องเตรียมพร้อมกันก่อนในมุมมองของหมอปลายที่
เป็นความเชื่อนะอันนี้
เป็นความเชื่อสูงสุดเลยเพราะ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะ
หมอปลายเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าถามเนี่ยท่านยมมาแล้ว
อืม
ลองไปฟังสักนิดนึงนะคุณผู้ชมด้วยความเป็นห่วงครับ
ไปก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งไปทำใจอย่างหนึ่งคือในเรื่องของภัยพิบัติเราทำอะไรไม่ได้
อืม อ่า
แต่ไปก็จะเลือกที่ที่ไปไปเที่ยว
อืม
ไปจะเลือกไม่เที่ยวหน้าฝน
อืม
<laughs> low season ไม่เที่ยวเด็ดขาดไม่ขึ้นเขาแล้วก็จะไม่เอาตัวเองไปเสี่ยงอันตรายกับภัยทางน้ำ
อ่า
เพราะว่าเคยพูดแล้วเรื่องมีเรือระเบิด
ครับ
นะคะหรือเกี่ยวกับเรือก็จะระวังตรงนั้นส่วนขึ้นเครื่องบิน เคยดูเหมือนกันว่าเรือบนฟ้านกบนฟ้าก็ อย่าหลับตื่น <laughs> ตลอดชูชีพอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องฟังเวลาที่แอร์เขาพูดอย่างเงี้ยก็เตรียมตัวเอาไว้ส่วนในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ย1ประหยัด2คือเก็บออมบ้างส่วนหนี้สินอะไรที่มันเป็นอยู่เนี่ยก็รีบเคลียร์ให้หมดแต่ถ้ามันเคลียร์ไม่ได้ก็อย่าไปสร้างเพิ่ม
อืม อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือพวกหนี้นอกระบบ อย่าไปหาเรื่อง
อืม
แล้วก็ไม่ต้องไปค้ำให้ใครต่อไปนโยบายเรื่องของรถมาอีกบ้านมาอีกคุณมีบ้านอยู่แล้วคุณไม่จำเป็นต้องไปหาเพิ่ม
อืม
ไปคิดว่าถ้ามันเป็นแบบนี้เราก็อยู่ได้ร้านอาหารต่างประเทศมาใหม่จำเป็นไหมต้องไปต่อคิว2ชั่วโมงไม่จำเป็น <laughs> กินอะไรก็ได้ง่ายๆหันกลับมาหาอาหารที่ง่ายใช้ชีวิตให้ง่ายไม่ต้องหรูหราไม่ต้องติดเวอร์ไม่ต้องติดแบรนด์เนมไปคิดว่ายังไงเราอยู่ได้อยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
อ่ะนี่ก็พอหอมปากหอมคอคุณผู้ชมสำหรับการเปิดใจส่วนราศีลัคนาอะไรต่างๆนานาเนี่ยดีไม่ดีเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็อยู่ที่ การกระทำของพวกเราดวงเนี่ยบางทีท่านอาจจะชอบดูนะแต่มันเป็นเหมือนเข็มทิศให้ท่านว่าต้องระวังนะหรือว่าเตรียมตัวเตรียมการเนี่ยในการที่จะเจอกับสิ่งที่ท่านเนี่ยต้องไปประสบพบเจอนั่นเองคุณผู้ชมนี่ก็ประมาณนี้วันนี้เนี่ยมาชิวๆก่อนน้องอาม
อืม อืม ครับ
พรุ่งนี้เราจัดหนัก
อืม
ต้องบอกว่าเดือนแน่พวกนั้น
อืม
<laughs> เก็บเรื่องไว้ก่อนเพราะมีอีกหลายเรื่องมากๆคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้เปิดออกมาเดี๋ยวติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้